We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.
เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับก็วันนี้นะฮะอยู่กับผมเทพอดข้าวนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับผมไปดูความลับในโซนฟรีสไตล์นะครับหรือว่าในเกม Free Fire วันนี้นะครับผม มีด้วยกันนะครับผมมา2ความลับนะครับก็อาจจะมีน้อยนิดนึงนะครับก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับพอดีว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างนิดหน่อยนะครับผม ความลับแรกนะครับผมเป็นคนขายของนะครับสำหรับความลับนี้นะครับเราสามารถเข้าไปอยู่ในที่ขายของได้เลยนะครับเพียง ให้เรานะครับผมเดี๋ยวทำตามผมไปเลยนะครับ ซื้อไอที่มันเป็นลูกเต๋าทุกคนหลังจากนั้นนะครับผมให้เราวิ่งไปที่ขายของอีกที่หนึ่งเนาะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตวิ่งไปตรงที่ มันขายของอีกที่หนึ่งก่อนละกันนะครับ ที่ที่มันขายของอีกที่หนึ่งมันจะอยู่ตรงประมาณบริเวณตรงนี้นะครับข้างหน้าผมเลยนะฮะ มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับผมให้ทุกคนนะครับผม หันหน้าไปตรงนี้เลยนะครับนี่ตรงนี้เลย แล้วก็ให้ปลาไอ <laughs> จะเรียกว่าอะไรวะไอลูกเต๋าอะไรทุกคนมาอย่างนี้นะครับ ถ้าปลาไม่ติดให้เราปลาใหม่นะครับเดี๋ยวมันจะติดแล้วก็เด้งเข้าไปอยู่ในนี้ได้เองเนาะ นี่ได้แล้วเรียบร้อยนะครับผมก็สามารถเป็นคนขายของได้แล้วทุกคนเป็นไงโคตรเฟี้ยวไปทำคลิปลง TikTok หรือว่าแบบ ทำลง story เราอะไรขำๆก็ได้นะครับวิธีออกก็แค่เดินออกอย่างนี้ง่ายมากนะครับผมโอเคว่าผมสำหรับความลับนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครอยากลองทำหรือว่า อยากไปทำแกล้งเพื่อนหรืออะไรอย่างนี้ก็ลองทำได้นะครับโอเคไปดูความลับต่อไปกันเลย ความลับต่อไปนะครับระเบิดทะลุบ้าน L นะครับ สำหรับความลับนี้นะครับมันก็มีประโยชน์อยู่นะครับจังหวะที่ว่า มีคนซุ่มยิงเราอยู่ตรงบ้าน L ตรงนี้หรือว่ามันขังไอ้วอลปิดตัวเองไว้แล้วเราไม่สามารถยิงได้หรือว่าฆ่ามันได้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับวิธีการปาระเบิดทะลุบ้าน L นะครับเดี๋ยวผมจะมาลองทำให้ดูนะครับก่อนอื่นเลย ให้เรามันต้องมีระเบิดอยู่แล้วทุกคน <laughs> เราถึงจะทำได้ไหมถ้ามีระเบิดมันก็ทำไม่ได้นะครับให้เราวิ่งมาตรงนี้นะครับหลังจากนั้น ให้เรานะครับผมเอาระเบิด ปาเข้าไปนะครับ มันจะมีมุมเห็นปะมันจะมีมุมอยู่ตรงไอ้คานสีฟ้านะครับเป็นมุมดำๆให้เราปาไปตรงนั้นเลยนะครับ มันก็จะทะลุเข้าไปได้แบบนี้เลยนะครับก็สามารถปาทะลุบ้าน L ได้ แล้วถ้าสมมุติว่าเราปาชนขอบ สีที่มันเป็นสีส้มนะครับเราจะไม่สามารถปาทะลุได้นะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับเห็นปะมันจะเด้งออกมาอย่างนี้ครับเราต้องปาข้างบนคานที่มันเป็นสีส้มนะฮะเราถึงจะปาได้ โอเคนะครับเป็นไงกันบ้างนะครับกับ2ความลับที่ผมเอามาวันนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไปให้ผมบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวมีคลิปอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะครับผม